ช่วงนี้หน้าฝนยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่านี่วันก่อนไม่ใช่วันก่อนฮะคืนที่ผ่านมาก็มีกรณีเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะมีนักท่องเที่ยวกับไกด์24 ชีวิตติดอยู่ในถ้ำทะลุที่เขื่อนรัชประภาเนี่ยนะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ช่วยออกมาได้แล้วนะครับผมแต่ว่าที่จะเล่าต่อไปนี้ บรรดาท่านที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยากให้ใช้ความระวังเพราะอะไรไปดูคลิปเลยครับ เนี่ยฮะล้มทั้งคนล้มทั้งรถเพราะเราไม่รู้ไงฮะว่าถนนข้างหน้าเนี่ยมันเป็นน้ำแล้วโอ้โหเนี่ยฮะน้ำแบบเนี่ยฮะลึกแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ครับมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาตามทางครับแล้วฝนตกน้ำท่วมขังคาดว่ามอเตอร์ไซค์มองไม่เห็นก็เลยขี่พุ่งตกคูฮะทั้งคนทั้งรถเลยปรากฏคุณผู้ชมฮะอันนี้ต้องชื่นชมเพราะปรากฏมีพลเมืองดีที่ขับรถเก๋งเห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้ามาให้ความช่วยเหลือทันทีเลยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะหลังจากนั้นไม่นานพลเมืองดีที่ขับผ่านมาอีกรายหนึ่งก็เข้ามาช่วยด้วยนะครับช่วยทั้งคนช่วยทั้งรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาคลิปนี้ถูกโพสต์ไว้ใน ติ๊กต็อก แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าดูกล้องหน้าบริษัทฝนตกขับรถระวังระวังด้วยดีนะมีคนมาช่วยครับคนที่เข้ามาดูคลิปใน ติ๊กต็อก นี้ก็คอมเมนต์นะบอกว่าโชคดีที่น้ำไม่ลึกหน้าฝนแบบนี้ต้องระวังมากกว่าเดิมจริงๆรวมถึงชื่นชมคนขับรถเก๋งด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะที่แล้วก็พลเมืองดีทุกคนด้วยที่มีน้ำใจไม่ปล่อยผ่านขอให้เจริญเจริญก็อย่างที่บอกฮะน้ำจะท่วมฝนจะตกยังไงแต่สำคัญสุดฮะน้ำใจคนไทยไม่แห้งแล้งครับผม